อัปเดตใหม่ Tower Defense Simulator Militant สามารถยิงได้โดยที่ไม่ต้อง reload แม้แต่นัดเดียว และเป็นอะไรที่โคตร โอ พี แต่ก่อนจะดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วย อัปเดตแรกก็จะเป็น Militant Rework ใหม่ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง ยิงเร็ว ศูนย์จุดสองห้า วินาที ยิงไกล สิบสี่ ถ้าอัปเกรดจะมองเห็นตัว Hidden แถมตอนนี้ไม่ต้อง reload กระสุนด้วย ขั้นต่อไปก็จะมีค่าอัปเกรดอยู่ที่ราคา พันห้าร้อย damage จะเป็น สอง แล้ว fire rate เร็วขึ้นเป็น ศูนย์จุดสอง วินาที อุ้ย อันนี้ดีมาก ดีมาก ค่าอัพต่อไปราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย จาก damage สองกลายเป็น สี่ ยิงไกลขึ้น สิบเก้า แล้ว fire rate ก็เร็วขึ้นด้วย โอ้ ทำไมตัวละคร Militant rework ใหม่มันดีจังเลย บอกเลย คนมือใหม่ควรใช้เลยตัวละครนี้ ถ้าบิโล nerf ตัวละคร Militant นะ ผมโกรธเลย ส่วนค่าอัปเกรดครั้งต่อไปราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย จาก damage สี่กลายเป็น เจ็ด ระยะ สิบเก้า กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยิงเร็วขึ้น แนะนำนิดนึง ควรวางคู่กับ Commander จะดีมาก โดยรวมของอัปเดตตัวละคร Militant จอห์น skin จะมาในอนาคต ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่า coming soon เขาบอกว่ายังไม่มา ก็คือเป็น skin จอห์นของ Militant ข้อที่สอง Militant ตอนนี้ไม่จำเป็นต้อง reload แล้ว เนื่องจากว่า patch เก่ามันยิงแล้วมัน reload อย่างที่ สาม ตอนนี้ Militant ตอนเลเวลตันจะมี damage เยอะขึ้น ต่อไปจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง map ใหม่ที่มา ประกอบไปด้วย ขอโฆษณาแป๊บนึงนะครับ ร้าน MARU SHOPT บริการกดผลกดเพชรกด game pass มีหลาย map เลย มี Anime Dimension All Star Tower Defense Blox Fruits King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ หลังจากตรงนี้จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกมที่ทำให้เกมมีประสิทธิภาพมากขึ้นและดูมีชีวิตชีวามากขึ้นรวมถึงแก้บั๊กตอนนี้ถ้าตัวละคร Tower ยิงซอมบี้ตายซอมบี้จะมีเอฟเฟกต์ตายแล้ว ซึ่งทำให้เกมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น Tower ตอนนี้สามารถก้มหัวลงไปยิงซอมบี้ที่อยู่ต่ำกว่าและอยู่สูงกว่าได้ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนทุกตัวไหมหรือเปลี่ยนแค่บางตัว ตอนนี้ซอมบี้ทุกตัวจะเดินแบบไม่เรียบร้อย ซึ่ง patch เก่าซอมบี้จะเดินเหมือนต่อแถวกันมา แต่ใน patch ใหม่นี้ซอมบี้ได้ทำการเดินแบบแบบปนๆกันทำให้เกมดูมีความสมจริงมากขึ้น เพราะก่อนหน้าเนี่ยซอมบี้ที่ไหนมันจะมีมารยาทมาเดินต่อแถวถูกไหม ตอนเนี้ยมันแบบว่าเดินจะแซงกันได้อะ เพิ่มระบบการปรับโหมดของตัวละคร tower ในการยิงมา ก็จะมี ยิงตัวแรก หลังสุด เลือดเยอะสุด อ่อนแอที่สุด ใกล้ที่สุด ไกลที่สุด สุ่ม สำหรับผมนะข้อแนะนำสำหรับตัวละคร Mortar กับ Rocketeer ผมคิดว่าควรปรับเป็น random เวลาระเบิดจะได้ระเบิดหลายๆที่จะได้กว้างขวาง เนื่องจากก็ผมจำชื่อตัวละครตัว tower นี้ไม่ได้ ผมขอเรียกว่าฐานทัพแล้วกัน ตอนนี้ตัวละครฐานทัพได้ทำการ remodel รถถังใหม่ทำให้มันเหมือนมีตาขึ้นสองตานึกว่ากบ สิ่งนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตกัน ทุกคนน่าจะจำ bug น้ำแข็งกันได้ดีใช่ไหมสำหรับ patch ใหม่แล้ว ผมคิดว่าน้ำแข็งมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า patch เก่ามันเล็กกว่านี้
ทุกคนถอยออกไปหน่อยสิ
ปกติแล้วลูกศรในเกมนี้จะบอกแค่หน้าประตูเท่านั้น แต่สำหรับใน patch ใหม่นี้ลูกศรได้ทำการเปลี่ยนใหม่ ซึ่งจะทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นว่าซอมบี้เดินมาจากทางไหน แล้วไปที่ไหน เอฟเฟกต์ของ Commander โดนเปลี่ยน ซึ่งเมื่อก่อนนี้ ที ดี เอส เวลาเปิด buff ของ Commander จะเป็นรูปสายฟ้าขึ้นที่ตัวละคร แต่ใน patch ใหม่นี้เอฟเฟกต์ได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันคุ้นๆยังไงไม่รู้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ขอบคุณคลิปนี้จากใน YouTube ด้วย แต่ผมจำชื่อ channel ไม่ได้
โดยตัว Rioter นั้นจะมี skill พิเศษอยู่หนึ่งอย่าง นั่นคือการ buff
Destroy the weak!
ที่เห็นนี่คือเกม Killing Floor สอง นะ อัปเดตระบบเกมน่าจะมีประมาณนี้ ส่วนอย่างต่อไปจะเป็นการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแก้บั๊กว่าตอนนี้ ที ดี เอส แก้บั๊กอะไรไปแล้ว บั๊กแรกที่เขาแก้ไขก็จะเป็นบั๊กเกี่ยวกับพวกตัวละครที่มันวางแล้วมันไม่ยอมยิงนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะ skin มากกว่า ตอนแรกตัวละคร Bunny Mortar ก็ไม่สามารถยิงได้นะ แต่ตอนนี้สามารถกลับมายิงได้แล้ว โอ้โอ้ยิงปืนได้ บันนี่ บันนี่ Mortar ยิงปืนได้ บันนี่ Mortar ยิงปืนได้ แล้วก็ตัวละคร Medic ก็มีเอฟเฟกต์แล้ว แล้วก็แก้บั๊กหลายๆอย่าง แล้วก็ตอนนี้ได้เพิ่มเอฟเฟกต์ของตัวเพนบอลด้วย แต่เพนบอลนี่ไม่ได้เกี่ยวกับบั๊กแค่พูดเสริมไป ก่อนหน้านี้ skin toy ของตัวละคร Rocketeer ไม่สามารถยิงปืนได้ แต่อัปเดต patch นี้ก็ยิงได้แล้วเหมือนกัน ก็คือไอ้บั๊กเก่าๆอ่ะเขาแก้บั๊กหลายอย่าง แต่อาจจะแก้ไม่หมดนะ เพราะว่าผมไปเล่นมาไอ้คุกบอส skin red อ่ะ ตอนที่ผมเล่นนะ มันยังบั๊กไม่ยิงอยู่เลย ขอเสริมนิดหน่อยนะ รู้สึกว่าใน patch นี้ Pyro จะแอบอัปเดตทำให้คอมมานโดเนี่ย missile มันแรงขึ้นนะ แต่อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า เห็นคนเขาพูดกันมานะ ส่วน Pyro เนี่ย มีคนบอกกันมาเยอะว่า Pyro มันกาก แต่เอาจริงๆแล้วตอนนี้ Pyro มันลดเกราะนะ เผื่อทุกคนไม่รู้คือ Pyro อ่ะ มันสามารถลดเกราะซอมบี้ได้ ซอมบี้มันมีเกราะใช่ไหม ถ้า Pyro ฉีดไฟปุ๊บเกราะมันก็จะโดนลด เท่ากับว่าซอมบี้โดนฉีดอ่ะมันจะตายเร็วขึ้น อัปเดตเนี่ยผมว่าไอตัวละคร Militant เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีเลยในการ rework ครั้งนี้ แล้วก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ของ ที ดี เอส ก็แนะนำเลยใช้ตัวละคร Militant นะ ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วอยากจะกลับไปใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นตัวต้นเกมที่ดี แต่อาจจะต้องปล่อยให้ซอมบี้เข้าฐานสักประมาณสี่ wave ถึงจะวางได้ แต่ถ้าเล่นคนเดียวหรือเล่นกันสองคนก็อาจจะวางได้แต่ wave สามไม่ก็ wave สอง เพราะว่าค่าวางมันอยู่ที่แปดร้อยไง เฮ้ย Accel เงยหน้าได้เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย Pyro ก็เงยหน้าได้ ที่แรกผมคิดว่า Pyro เงยหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มได้ทำคลิปเนี่ยผมจะพูดตั้งแต่ Militant ไปถึง bug ใช่ไหม แต่ไอเรื่อง New Enemy System เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้ ยกเว้นตรงนี้ระบบการ target ตัวละครของ Tower เรื่องนี้ผมพูดอยู่ แต่ไอพวกเนี่ยเห็นพวกนี้ใช่ไหมที่ผมแบบเนี่ยให้ดูเนี่ยตรงเนี่ยเคยตรงนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจกับมันจริงๆนะผมเลยแบบไม่กล้าเอามาพูดในคลิปนะก็ขออภัยด้วย แต่ส่วนพวกเนี้ยผมพูดหมดเลยนะ แล้วก็บางอย่างที่ผมลืมพูดไปก็จะมาพูดตรงนี้ด้วย ส่วนไอ้ตรงนี้เหมือนเขาเขียนว่าแก้ไข Commander กับ ดี เจ เรื่องปัญหาการ buff แล้วก็ระยะการทับซ้อนอะไรของมันเนี่ยแหละ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาก ส่วนตรงนี้นี่จะแก้ bug เกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดไปก่อนเนี่ย เรื่องที่ skin มันไม่ยอมยิงอ่ะ แต่ไอ้ Cook Boss skin เนี่ยผมไปเล่นมามันยัง bug อยู่นะ มันเขียนว่า Red Cook Boss and Blue Cook Boss แต่ตอนที่ผมไปเล่นนะ Red มันยังไม่ยิงนะเอาจริงตอนที่ผมไปเล่น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา test เซิร์ฟเวอร์มาหรือยังหรืออะไรนะ ก็ขออภัยทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะที่ผมไม่ได้พูดเรื่อง New Enemy System นะคงไม่ว่าอะไรกันใช่ไหม ตอนนี้ผมจะซื้อกล่องทองครับ มีอยู่สอง skin ที่ผมไม่มี มี Soldier กับ Scout ไอ้สองตัวนี้ผมยังไม่มี มันต้องเป็น Soldier ไม่ก็ Scout แน่เลยอ่ะ เฮ้ย Scout ทองกดดีใจไปเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียว เหลือ Soldier แล้วก็สรุปอัปเดตทั้งหมดที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้ ถ้ามีส่วนไหนที่ผมลืมก็ขออภัยด้วย ไม่ก็ถ้าลืมแล้วคุณหงุดหงิดคุณก็เม้นเอาไว้ใต้คลิปเอาก็ได้ เดี๋ยวผมไปอ่านสำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วกัน